พระไตรปิฎกมีหลายเล่ม เราต้องเชื่อเล่มไหนเพราะบางเล่มก็พูดไม่เหมือนกัน เราในฐานะฆราวาสผู้ศึกษา จะศึกษาเล่มไหนที่วางใจได้ผนวกกับมีคำถามทาง พ่อแม่ครูบาอาจารย์ส่งมาด้วยนะคะถามพระอาจารย์ต้นโดยตรงนะคะว่า แล้วท่านคิดเห็นยังไงกับการที่ท่านว่าพระไตรปิฎกเป็นของเก่า และในส่วนที่ว่าท่านจะปรับแก้พระไตรปิฎกท่านคิดอย่างไรเพราะการแก้หลายคนมองว่าเท่ากับฉีกรัฐธรรมนูญของพระค่ะ โอ้เผ็ดร้อน
ผมขออนุญาตพูดก่อนได้ไหมครับอาจารย์
อนุญาตครับ
ครับ ที่บอกว่าพระไตรปิฎกไม่เหมือนกันเนี่ย นะไอพระไตรปิฎกภาษาไทยหรือภาษาบาลี นะ ถ้าพระไตรปิฎกภาษาบาลีเนี่ย ในพระไตรปิฎกที่เป็นภาษาบาลีของฉบับภาษาไทยที่เป็นสยามรัฐเนี่ยข้างล่างท่านจะมีฟุตโนตเอาไว้ มีฟุตโนตเอาไว้ว่าฉบับม ฉบับมคือฉบับพม่า ยุคือยุโรปแล้วก็อะไรอีกสอมั้งถ้าจะไม่ผิดสีก็คือสีหนเนี่ยถ้าจะมีโน้ตเอาไว้ว่าฉบับของพม่าเนี่ยใช้คำนี้ ฉบับของยุโรปใช้คำนี้หรือว่าฉบับของพม่ามีคำนี้เพิ่มเข้ามา ฉบับนี้ไม่มีแต่ของไทยสยามรัฐมีท่านจะมีฟุตโนตตรงนี้เอาไว้ เป็นตัวบอกว่าแต่ละฉบับพม่าสีหน ยุโรปหรือของไทยมีความแตกต่างกันตรงไหนอันเนี้ยหรือแม้กระทั่งของฉบับของมหาจุฬาเองเนี่ยท่านก็มีฟุตโนตเอาไว้ด้วยว่าฉบับมหามกุฏ ว่ายังไงอย่างเงี้ยนะซึ่งก็ อันเนี้ยความแตกต่างเหล่านี้เนี่ยเป็นความแตกต่างที่ แต่ละฉบับท่านยังคงรักษามาตรฐานของฉบับนั้นเอาไว้แต่จะมีการบอกไว้ว่าแต่ละที่มีความแตกต่างตัวไหนอย่างไรอันนั้นฉบับภาษาบาลี ทีนี้ฉบับภาษาไทย ฉบับภาษาไทยนั้นจะมีความแตกต่างในเรื่องของสำนวนการแปลและการตีความของคณะผู้แปล อย่างเช่นฉบับของมหาจุฬาอาตมาศึกษาพระไตรปิฎก3ฉบับคือฉบับมหาจุฬาฉบับ หลวงแล้วก็ฉบับมหามกุฏศึกษาเปรียบเทียบกันทั้งหมดแล้วเป็นนักภาษาด้วยเคยเป็นนักเขียนมาก่อนนะครับแล้วเชี่ยวชาญการใช้ภาษามาก เพราะฉะนั้นเนี่ยเราชอบลักษณะของการใช้ภาษาเราจะอ่านแล้วเราจะบอกว่าคำนี้ success คำนี้ทำงาน คำนี้ไม่ใช่ผิดบริบทอย่างเงี้ย คำว่าผิดบริบทคือบริบทภาษาไทยนะครับไม่ใช่บริบทของไวยากรณ์การแปลนะไม่เกี่ยวกันนะครับ เพราะว่าผมเป็นนักวรรณกรรม นะครับ พอเห็นอย่างนี้แล้วเนี่ยเราก็เห็นว่าฉบับของมหาจุฬาบางที่ท่านแปล สุดยอด ท่านแปลตรงความ ฉบับมหามกุฏโอ้ท่านแปลได้ รักษาคำภาษาบาลีได้ดีมากเลยฉบับหลวงโอ้ท่านแปลแล้วอ่านเข้าใจทันที อย่างเงี้ยมันก็จะมีความแตกต่างในเรื่องของการแปลบางที่บางฉบับฉบับนี้ แปลตามอรรถกถาแต่ฉบับนี้แปลตีความใหม่ แปลตามตีความใหม่อาจจะคณะกรรมการท่านอาจจะลงมติอะไรสักอย่างหนึ่งกันแล้วท่านก็แปลแบบนี้อย่างเงี้ยอันนี้เกิดจากการที่ผมศึกษาและผมเทียบเคียงดูแต่ละฉบับจึงมีคำแปลที่มีความลักลั่นกันบ้างแต่ถ้าเกิดว่าเราเอาทั้ง3ฉบับเนี่ย มาเทียบเคียงศึกษาร่วมกันเราจะเห็นถึงความ หลากหลาย ในเรื่องของการตีความในเชิงวิชาการเป็นเรื่องที่สุดยอด นะเป็นเรื่องที่สุดยอดมาก อันนี้ในเชิงวิชาการ ยิ่งผู้ที่มีความรู้ภาษาบาลีเอาภาษาบาลีฉบับหลวง โทษทีภาษาฉบับหลวงเนาะ แล้วก็เอาฉบับของมหาจุฬาเอาฉบับของฉัฏฐสังคีติมาเทียบใส่กันยิ่งสนุกยิ่งสนุกมากๆเลยนะ ทีนี้ ขอแก้ความเข้าใจผิดนิดหนึ่งก็คือมีผู้กล่าวหาว่าพระอาจารย์ท่านริเริ่มจะเปลี่ยนแปลง พระไตรปิฎกอันนี้เป็นความเข้าใจผิดอย่างมหันต์ นะ สิ่งที่ทำอยู่ก็คือการรวบรวมเอาพระไตรปิฎกทุก ฉบับที่มีเท่าที่จะหาได้ ตอนนี้ได้ทั้งหมดและเป็นที่รู้สึกว่าโอเคที่สุดก็คือฉบับแปลของมหาจุฬาฉบับแปลของมหามกุฏฉบับแปลของฉบับหลวงแล้วก็ภาษาบาลีของฉบับหลวงภาษาบาลีของมหาจุฬาภาษาบาลีของ พม่า ศรีหนแล้วก็ฉัฏฐสังคีติทั้งหมดนี้เอามาทำเป็นฐานข้อมูลแล้วทำสารบัญขึ้นมา ทำสารบัญแบบสารบัญรวมเลยเอาสารบัญของมหามกุฏมหาจุฬาฉบับหลวงสารบัญที่เป็นภาษาบาลีสารบัญของพม่าทั้งหมดมา mix ซ้ำ mix กันจัดระบบ ให้สามารถ เป็นอันเดียวกันเรียกว่าเป็นสารบัญกลางแล้วโยงเข้าถึงเนื้อหาของทั้งหมดทุกฉบับที่พูดมาเมื่อกี้ให้สามารถค้นคว้าได้ว่าเรื่องนี้ฉบับนี้ว่าอย่างนี้เรื่องนี้ฉบับนี้ว่าอย่างนี้เรื่องนี้ฉบับภาษาบาลีว่าอย่างนี้เรื่องนี้ฉัฏฐสังคีติว่าอย่างนี้ภายในคลิกเดียวแล้วสามารถเห็นการเปรียบเทียบของทุกฉบับทั้งหมดนี้คือปรารภที่ พระอาจารย์ต้นท่าน อยากจะทำ
เอาจริงๆและตรงๆเพราะผมไม่ชอบอ้อม ก็คือ เราก็ได้ยินเมื่อกี้ที่มหาชนกบอกว่าฉัตถสังคีติ นั่นหมายถึงว่าพระไตรปิฎกถูก ชำระ ปรับแก้มาโดยตลอดจนถึงฉัตถะก็คือครั้งที่6เป็นที่ยอมรับและเป็นที่ยุติกันเท่านั้นเอง แต่ก็ไม่ได้หมายถึงว่ามันจะยุติอยู่เพียงแค่นั้นถ้าอะไรก็ตามยุติอยู่เพียงแค่นั้นสังเกตเวลาคนใช้ตำราหรือพระไตรปิฎกมากๆเนี่ยหรือโดยเฉพาะคนที่ค้นคว้าบ่อยๆเนี่ย จะเห็นความผิดปกติอะไรบางอย่างในข้อมูล ทางพระไตรปิฎก เห็นความขัดแย้งบางประเด็นหรือว่า ความเข้าใจคลาดเคลื่อนในบางอย่างหรือแม้แต่พระบาลีที่ขบตีลงสู่การแปลที่ อรรถกถาจารย์ท่านหนึ่งแปลแบบนี้อรรถกถาจารย์อีกท่านหนึ่งแปลอีกแบบนี้การให้ความเห็นที่แตกต่างส่งผลต่อผู้เข้าไปศึกษาและอ่านเนี่ยจะเห็นว่า ยากต่อการที่จะยึดจับเอาข้อเท็จจริงจริงๆในตรงนั้นเข้ามาฉะนั้น มันเป็นเรื่องปกติมากที่พระไตรปิฎกจะสามารถที่จะถูกพัฒนาให้อยู่ในความถูกต้องและเป็นที่ยอมรับแต่นั่นไม่ได้หมายถึงว่า ผมจะเข้าไปเปลี่ยนแปลงหรือแก้ไขอะไรแต่ตอนที่ทำกันเราทำเรื่องสารบัญกันเท่านั้นเองแค่จะจับสารบัญเนี่ยของพระไตรปิฎกมันเป็นโครงการเปิดตู้พระไตรปิฎกทำไมโครงการนี้ต้องเกิดขึ้น เรานำพระไตรปิฎกไปถวายตามวัดวาอารามต่างๆพระไตรปิฎกอยู่ในตู้ และก็มีกุญแจล็อกไว้ การจะเปิดตู้พระไตรปิฎกเป็นสิ่งที่ยากมาก เราจึงทำสารบัญขึ้นมา ลงในระบบของการค้นหาทางออนไลน์เอามาทุกฉบับไม่ได้ทิ้งฉบับใดฉบับหนึ่งเอาทุกฉบับมา จะเป็นฉบับใดก็ตามแม้แต่ของ บาลี ของทางอะไรนะ ทาง ฝรั่ง
ยุโรปครับ
ยุโรปก็ยังถูกนำรวมมาด้วยคือเรารวบรวมมาบทแล้วก็มาเป็นหัวข้อและสารบัญเพื่อค้นหาเพื่อเข้าไปหาที่มาที่ไปเทียบเคียงอย่างที่พระมหาชนกท่านเล่า ตรงนี้เท่านั้นเอง ที่ทำมันจะเกิดประโยชน์สูงสุดก็คือได้เปิดเรียกว่าคลิกตามข้อความหรือ เราต้องการอยากจะรู้สารบัญเนื้อความของพระไตรปิฎกฉบับไหน คลิกเพียงเท่านั้นก็เข้าไปหาข้อมูลในนั้นมันจะปรากฏขึ้นมาทุกฉบับให้ได้เทียบเคียงให้เห็นกัน นี่ก็คือสิ่งที่ต้องเข้าใจ
ค่ะสรุปคือไม่ได้ฉีกนะคะไม่ได้ฉีกธรรมนูญของพระนะคะพระอาจารย์แต่เป็นการเรียบเรียงให้ search หาได้ง่ายขึ้นซึ่งก็จะดีมากอย่างสมมุติว่าญาติโยมก็สามารถ search ได้ใช่ไหมคะเช่นสมมุติเราอยากรู้ว่าอุเดสิกะเจดีย์เนี่ยแปลว่าอะไรปึ้งเข้าไปก็จะมีของทุกคำแปลออกมาหมดเลยแล้วเราก็เทียบเคียงไปกับที่ของบาลีของทางพุทธพจน์แล้วเราก็เลือกตัดสินใจวิเคราะห์วินิจฉัยด้วยตัวของเราอย่างนี้ถูกต้องใช่ไหมคะพระอาจารย์
เจริญพรเป็นอย่างนั้น
สาธุค่ะ
เดี๋ยว